สาย Fortuner นะคะ ในราคาเพียงแค่ บาทนะคะ สภาพเนี่ยดีมากๆเลยนะคะ ภายในตัวถังเครื่องยนต์ดีไปหมดเลยนะคะ เราไปชมข้างในกันดีกว่าจ้า สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านก็กลับมาแล้วนะคะ กับแก้มและร้านคุณรุ่งรถสวยมีนบุรีที่จะพาท่านผู้ชมได้มาดูรถสภาพดีราคาย่อมเยาและใช้งานกันได้ไปยาวๆเลยค่ะ รถคันนี้ที่แก้มอยากจะมานำเสนอนะคะ บอกเลยว่าถูกใจสายลุยสายครอบครัว สายมองหารถอเนกประสงค์ หรือว่าใครที่ต้องการรถที่มีความปลอดภัยแล้วก็ความสะดวกสบายสูงนะคะ มาเลยค่ะ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ เป็นตัว Toyota Fortuner 2.4V Auto ขับ 2 นะคะท่านผู้ชมเป็นรถปี 2017 แล้วนะคะ กับคันนี้ได้เป็นสีพิมพ์นิยมด้วยนะคะ เป็นสีดำนั่นเองค่ะท่านผู้ชมจุดเด่นของรถคันนี้นะคะ ได้เป็นรถบ้านสภาพดีเลยนะคะ เครื่องยนต์เนี่ยดีมากสะอาดพร้อมใช้งานนะคะ ช่วงล่างแน่นภายในสวยสดสภาพเนี่ยแทบจะเดิมจากโรงงานเลยนะคะ สวยสดมากๆจริงๆ ราคาที่เราตั้งนะคะ เพียงแค่ 778,000 บาทเท่านั้นค่ะท่านผู้ชมเลข 7 นะคะ กับสภาพรถนะคะ และได้เป็นฟังก์ชันของตัวอเนกประสงค์ 7 ที่นั่งด้วยนะคะ จะมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวแก้มจะให้ดูหมดเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวลองให้ผู้ชมเนี่ยได้พิจารณาราคากับสภาพรถเอานะคะ ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของบุคคลนะ มาดูที่ตัวถังก่อนเลยนะคะ ตัวถังนี่บอกเลยแดดกำลังสะท้อนให้เห็นเลยค่ะดำเงาสวยสดมากๆเลยนะคะ มาตรงนี้จะเป็นในส่วนของไฟหน้ารถนะคะ เป็น bi-beam LED นะคะ โคมสวยเลนใสนะคะ และมีไฟ daylight ด้วยนะคะคันนี้ และก็ตัวตัดขอบนะคะ เป็นวัสดุดีไซน์โครเมียมนะคะ สภาพดีสวยงามไม่มีคราบเหลืองไม่มีสนิมเลยค่ะ เพราะว่าเป็นของเดิมโรงงานนะคะท่านผู้ชม มาในส่วนของกระจังนะคะ กระจังใหญ่ๆโฉบเฉี่ยวสวยงามอย่างนี้เลยค่ะ โลโก้โตโยต้าใหญ่เท่ามือเลยนะคะ แล้วก็สภาพดีเช่นกันค่ะ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเลย และในตัวของช่องระบายลมของกระจังนี้นะคะ ไม่มีแตกไม่มีหักนะคะ สีดำสวยสดสภาพดีเลย มาข้างบนนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของตัวถังฝากระโปรงนะคะ ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยยุบไม่แตกลายงานนะคะ อุ้ยไม่ใช่ไม่แตกลายงาน สีไม่แตกนะคะ ไม่แตกไม่ถลอกเลยนะคะ โอ้ยภาษาไทยดินได้นะคะ <laughs> มาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของไฟด้านขวาเช่นกันค่ะ สวยงามโฉบเฉี่ยวนะคะ bi-beam LED สลับกับ daylight นะคะ แล้วก็ตัดขอบด้วยวัสดุโครเมียมสวยงาม ด้านล่างนี้จะเป็นในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะท่านผู้ชมสภาพดีสวยงามมากๆโคมไม่แตกและไม่ขุ่นเลยค่ะ ตัวโครเมียมก็สวยงามเลย มาในฝั่งซ้ายกันบ้างนะคะ ให้ดูภาพรวมของ body ฝั่งนี้ค่ะว่า สีดำสดสวยนะคะ ไม่มีความติดโทรมนะคะ เป็นประกายดังที่ท่านผู้ชมเห็นเลยค่ะ เดี๋ยวให้เข้ามาใกล้ๆนะคะ เพื่อมาดูดีไซน์ของกระจกมองข้างกันบ้างดีกว่าค่ะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะดำเงาสลับกับวัสดุสีดำด้านพลาสติกตรงนี้นะคะ และมีแถบไฟเลี้ยวให้ด้วยนะคะโฉบเฉี่ยวเห็นชัดเจนเลยนะคะท่านผู้ชมมา body ของประตูกันบ้างนะคะ สวยงามค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ตัวด้ามจับประตูจะเป็นสีเดียวกับตัวรถพร้อมระบบ smart lock นะคะพอรถคันนี้เป็นระบบไร้กุญแจนะคะ เป็น keyless เนาะด้านบนนี้นะคะ เป็นชุดตกแต่งจากเจ้าของเดิมนะคะก็จะเป็นในตัวของกันสาดสีดำนะคะ สภาพดีสวยๆเลยนะคะล่างเลื่อนลงมาตรงนี้นะคะ ไปถึงสภาพ body ท้ายรถกันเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็มาตรงประตูหลังนี้นะคะ สวยงามสภาพเดิมๆเลยนะคะท่านผู้ชม และด้านล่างนี้นะคะ ก็จะมีเป็นบันไดข้างนะคะ ไว้สำหรับขึ้นรถนะคะพอรถคันนี้เนี่ยค่อนข้างจะแบบสูงอยู่นะคะท่านผู้ชมแล้วก็วัสดุเนี่ยแน่นหนามากๆเพราะว่าเป็นวัสดุโรงงานนะคะท่านผู้ชม บนรถนี้นะคะ ก็จะมีตัวขายึด rack นะคะ นี่เป็นขายึด rack จากโรงงานเลยนะคะท่านผู้ชมสำหรับรถ Fortuner คันนี้นะคะ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นตัวถังของท้ายรถกันบ้างนะคะ เป็นดีไซน์ภาพรวมด้วยเนาะสวยอย่างนี้เลยค่ะท่านผู้ชมนี้จะเป็นโฉมของปี 2017 นะคะ เป็นตัว 2.4V เนาะเดี๋ยวเข้ามาใกล้ๆให้ดู detail ในส่วนของสภาพไฟหลังรถกันบ้างค่ะ นี่เลยนะจ๊ะสีแดงสวยสดค่ะ เป็นดีไซน์แบบขีดรอยแบบว่าเป็นเส้นยาวๆอย่างนี้นะคะ ให้ดูมีความนวัตกรรมบ้าง แล้วนี่นะคะโคมเนี่ยสวยเลนใสนะคะ สีขาวสีแดงชัดเจนนะคะท่านผู้ชมค่ะ และตัวเข็มขัดนะคะแล้วก็สลักด้วยฟอนต์ Fortuner นะคะ เป็นฟอนต์นูนเนาะสภาพดีสวยงามนะคะท่านผู้ชมนี่ไม่มีติดโทรมเลย รวมไปถึงโลโก้โตโยต้าตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีตัวไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ แล้วก็จะเป็นตัวสปอยเลอร์นะคะท่านผู้ชมนี่เป็นของโรงงานเลยนะคะ มาไฟตรงนี้กันบ้างนะคะ ก็สวยงามเช่นกันค่ะสีแดงตัดกับสีขาวชัดเจนนะคะ ไม่ผิดกฎหมายแน่นอน และเดี๋ยวให้คุณแม่นะคะ มาตรงกลางของท้ายรถนะคะ เพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมนะคะ ได้ส่องข้างล่างนี้นะคะ ว่ารถคันนี้ล้ออะไหล่มีครบนะคะท่านผู้ชมอุปกรณ์ครบเลย เดี๋ยวทีนี้แก้มจะโชว์ท้ายรถไปเลยเนาะ ฝาท้ายเนี่ยเป็นระบบไฟฟ้านะคะท่านผู้ชมเราก็กดตุ่มแล้วก็มันจะเด้งขึ้นมานะคะ อันนี้จะเป็นทัศนียภาพของท้ายรถของ Fortuner คันนี้นะคะ กว้างขวางมากๆ และสภาพสวยงามสุดๆนะคะ เป็นน้ำจิ้มให้เห็นภายในเบื้องต้นกันไปก่อนนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยคือสวยสดสภาพดีนางฟ้ามากๆกล้าพูดเลยนะคะ สวยงามจริงๆ นี่ไม่มีโทรมเลยนะคะ แม้กระทั่งตัวพรมเองเนี่ยก็ คลีนให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ร้านเราทำความสะอาดให้หมดทุกเม็ดเลยค่ะ รวมไปถึงฟังก์ชันเสริมนะคะ ก็จะมีตัวช่องเสียบใส่ USB นะคะ หรือว่า power outlet นั่นเองนะคะ ช่องรับกระแสไฟฟ้าด้านหลังก็มีให้สำหรับเบาะแถวที่ 3 นะ แล้วก็ชุดอุปกรณ์นะคะ เป็นพวกชุดเครื่องมือแม่แรงต่างๆ ก็คือมีให้หมดเลยนะจ๊ะ เป็นของโรงงานจ้ะ ก็จะประมาณนี้นะคะท่านผู้ชม แล้วเดี๋ยวแก้มเนี่ยจะให้มาดู body กันต่อนะคะ มาฝั่งซ้ายกันบ้างค่ะ สภาพตัวถังฝั่งนี้นะคะ เช่นกันค่ะ ไม่มีบุบไม่มียุบสีไม่แตกแล้วก็ไม่ร้าวด้วยนะคะ เพราะว่ารถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุไม่มีจมน้ำไม่มีพลิกคว่ำเลย สวยสดเช่นกันนะคะ และฝาเปิดถังน้ำมันจะอยู่ฝั่งซ้ายนะคะ ของสะโพกขวาเอ้ยของสะโพกรถนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ดีไซน์ของตัวประตูอะไรใด ๆนะคะ สวยโฉบเฉี่ยว simple เรียบง่ายแต่โก้หรูนะคะถ้าตัวประตูเนี่ยก็มีตัวตัดแบบลายเส้นของวัสดุโครเมียมนี้ด้วยนะคะ สวยงามสะอาดพร้อมใช้งานค่ะ สภาพดีมากๆนะคะ ไม่ติดโทรมเลย ด้านบนนี้นะคะ ชุดแต่งกันสาดนะคะ อยู่ครบหมดเลยนะจ๊ะ ด้านล่างนี้ก็บันไดข้างนะคะ ติดครบทั้งสองเลยเป็นบันไดข้างจากโรงงานนะคะท่านผู้ชม จบไปกับตัวถังแล้วนะคะ เดี๋ยวแก้มเนี่ยจะให้ท่านผู้ชมได้ดูในพวกของแบบซอกนะคะ ซอกประตูนะคะ ทั้ง 4 ฝั่งเนี่ยสภาพดีแน่นเลยนะคะน็อตไม่มีขยับเลยค่ะ บอกเลยว่าสภาพสวยงามดำสดนะคะ เดี๋ยวไปในส่วนถัดมากันดีกว่านะคะ เดี๋ยวแก้มจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยมาดูทัศนียภาพแล้วก็สภาพนะคะ ในส่วนของภายในรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแถว 1 แถว 2 และแถว 3 นะคะท่านผู้ชมไปชมกันเลยดีกว่า เข้ามาข้างในแล้วนะคะ แก้มอยากจะนำเสนอในส่วนของสภาพเบาะก่อนเลยค่ะ สภาพดีมากเลยนะคะ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเลยเป็นเบาะหนังเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ไม่มีแตกลายงานนะคะ ไม่มีความเหี่ยวย่นเบาะตึงหมดในทุกๆตัวเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบาะหน้าเบาะกลางแล้วก็เบาะท้ายนะคะท่านผู้ชมเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ คือบอกเลยว่าสภาพนางฟ้าสุดๆค่ะ ใน part ของคนขับนะคะ เดี๋ยวแก้มให้ดูตัวพวงมาลัยก่อนเลยค่ะ พวงมาลัยนะคะ วัสดุเนี่ยห่อหุ้มด้วยหนังสภาพดีจากโรงงานไม่มีถลอกไม่มีแดดเลียเลยนะคะท่านผู้ชม และแม้กระทั่งรอยเย็บนะคะ ให้ดูใกล้ๆกันเลยค่ะ รอยเย็บเนี่ยไม่มีความเป็นขุยไม่แตกไม่ปรินะคะ สภาพดีสวยงามมากๆเลยนะคะท่านผู้ชม รวมไปถึงสภาพวัสดุหนังด้วยนะคะ ที่ห่อหุ้มอยู่ตรงพวงมาลัยนะคะ สีดำสวยงาม ตัวลายก็เป็นไปตามของเนื้อวัสดุเลยนะคะ และด้านบนนี้ก็ตัดด้วยวัสดุลายไม้นะคะท่านผู้ชมเป็นไม้สีน้ำตาลเข้มนะคะ แข็งแรงและไม่มีโทรมเลยค่ะ มาในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานของพวงมาลัยนะคะ เป็นระบบแบบ multifunction นะคะท่านผู้ชม ซึ่งฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นการควบคุมเครื่องเสียงแล้วก็หน้าจอดิจิตอลที่อยู่ตรงกลางนี้นะคะ และในส่วนของข้างขวานี้ค่ะ จะเป็นระบบควบคุมการแสดงการขับขี่บนหน้าจอหน้าปัดเรือนไมล์นี้นะคะ หน้าจอเนี่ยจะโชว์เป็นแบบระบบดิจิตอลนะคะ ก็คือท่านผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะชมนะคะ ข้อมูลการขับขี่ของรถคันนี้ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระยะทางเส้นทางกิโลเมตร แล้วก็อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะคะ หรือสถานะการขับขี่ power mode กับ eco mode ได้หมดทุกอย่างเลยนะคะ และนี่เดี๋ยวให้ดูนะคะที่จะเป็นแกนสี silver ที่อยู่ด้านหลังของเกียร์นะคะท่านผู้ชมมันจะเป็นตัวขั้วบวกแล้วก็ขั้วลบนะคะ ซึ่งเป็นระบบ paddle shift นะคะรถคันนี้เนี่ยมีระบบเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยให้เป็นลูกเล่นสนุกๆกับคนขับนะคะท่านผู้ชม และที่จะมีตัวก้านแง่งๆสีดำแยกออกมาจากด้านขวานี้นะคะ จะเป็นระบบ Cruise Control นั่นเองนะคะท่านผู้ชมสภาพดีมากๆ เดี๋ยวทีนี้แก้มก็จะ pan ในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์นะคะ ให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ชมกันค่ะ นี่นะคะ ในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์นะคะ สภาพดีสีสวยใสและตัวไฟเนี่ยติดครบหมดเลยนะคะ ทุกดวงค่ะ และที่สำคัญนะคะ เป็นระบบอนาล็อกสลับกับดิจิตอลค่ะ และตรงกลางนี้นะคะท่านผู้ชมได้เห็นกันเต็มๆเลยว่าเลขไมล์เนี่ยวิ่งเพียงแค่ 219,000 กว่ากิโลเท่านั้น และเป็นไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ และได้รับการ maintenance เป็นอย่างดีค่ะบำรุงรักษาตามระยะทางที่ บริษัทกำหนดนะคะ ซึ่งเจ้าของเดิมเนี่ยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกับตัวบริษัท B Quick นะคะท่านผู้ชมมีใบเปลี่ยนถ่ายให้พร้อมนะคะ วันเวลาเลขไมล์โน้ตให้ครบเลยค่ะ ซึ่งเจ้าของเดิมเปลี่ยนตามระยะที่กำหนด ในทุกๆระยะเลยนะคะท่านผู้ชมคือดีมากไร้กังวลเรื่องการบำรุงรักษาเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวนี้แก้มเนี่ยจะพาท่านผู้ชมนะไปดูในส่วนของพวกแผงคอนโซลต่างๆนะคะ แล้วก็แถวหลังกันค่ะ ขึ้นมาเบาะแถวที่ 2 กันบ้างแล้วนะคะท่านผู้ชมบอกเลยว่ากว้างขวางมากๆเลยนะคะ สะดวกสบายเลยนั่งได้มากถึง 3 คนเลยทีเดียวนะคะ ถ้ามีเด็กนี่ก็ 4 คนกันเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ ตัวสภาพเบาะเนี่ยดีสวยงามมากๆนะคะ อันนี้ก็คือให้เห็นถึงความกว้างนะคะของตัวเบาะแถวที่ 2 นั่นเองค่ะ และเดี๋ยวให้ดูพวกออปชันนะคะของตัวเบาะแถวที่ 2 กันบ้างค่ะ ตรงกลางนี้นะคะก็จะมีนี่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเบาะรองแขนนะคะ
ที่พักแขน
ก็คือมันเปิดได้ตามปกติเลยท่านผู้ชมสีสวยสภาพดีมากๆนะคะ แล้วก็ตรงขีดตรงกลางนี้นะคะ ก็จะมีเป็นออปชันช่องวางแก้วน้ำนะคะท่านผู้ชมนี่ได้เลยนะจ๊ะเป็นสปริงนะคะท่านผู้ชมเด้งตุ๊บตับใช้งานได้เลยนะคะ และในส่วนของเบาะนะคะ ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาจะมีตัวติดตั้งคาร์ซีทนะคะนี่เป็นระบบติดตั้งคาร์ซีทเด็กนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีลูกน้อยนะคะ สะดวกสบายเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่อีกฝั่งหนึ่งก็มีนะคะ นี่มีทั้งหมด 2 ฝั่งกันเลยทีเดียวค่ะท่านผู้ชมแก้มนะคะจะให้คุณแม่นะคะ เงยกล้องนะคะ ให้ดูในส่วนของเพดานนะคะ เพดานตรงกลางนี้นะคะ จะเป็นตัวไฟห้องผู้โดยสารนะคะ ติดหมดเลยแล้วก็สว่างแสบตามากจริง ๆ ค่ะ และเดี๋ยวแก้มก็จะให้ดูในส่วนของที่จะเป็น ตัว ปรับอากาศนะคะของแถวที่2เนาะนี่เลยจ้ะก็จะมีตัวแบบ auto นะคะ เป็น auto แบบปรับแอร์ที่ไม่ต้องปรับอุณหภูมินะคะ ให้รถปรับให้แล้วก็อันนี้คือตัวปิดแอร์เนาะและช่องแอร์ค่ะ สภาพดีมากเลยนะคะ สวยงามมากแล้วก็เป็นระบบใหม่แล้วนะคะว่าตัวฟันช่องแอร์เนี้ยจะเป็นระบบ Fin Shaft Type นะคะท่านผู้ชมก็จะมีความแข็งแรงกว่ารุ่นเก่าๆนะคะ นี่ใช้งานได้เลยสวยงามมากๆนะคะท่านผู้ชมค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับการรีวิวแถวที่ 2 คือสะดวกรวดเร็วมากๆนะคะและสภาพเนี่ยดีสุดๆเลยนะคะ เบาะตึงเปียะแล้วก็สีสดมาก เดี๋ยวไปดูข้างหลังกันดีกว่าค่ะแถวที่ 3 ค่ะ นี่ก็คือสภาพเบาะแถวที่ 3 นั่นเองจ้าท่านผู้ชมบอกเลยสวยมากนี่ให้ดูเลยนะคะว่าเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ ตัวเบาะไม่แตกไม่ปริไม่แตกลายงาแดดไม่เลียนะคะท่านผู้ชม และตัวโครงสร้างพาขึ้นรูปของรอบๆรถนะคะ ไม่มีตำหนิเลย สวยสดใหม่จากโรงงานเลยนะคะท่านผู้ชม ในส่วนของสภาพเพดานนะคะ แถวที่ 3 ดีสวยเลิศเลยนะคะ นี่ให้ดูเลยแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ก็จะมีตัว แอร์ด้วยนะคะท่านผู้ชมเป็นแอร์แถวที่ 3 นั่นเองจะบอกเลยว่าเย็นฉ่ำทั้งคันแน่นอนจ้า ในส่วนของความปลอดภัยรถคันนี้นะคะ บอกเลยว่าเยอะมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบกุญแจ Immobilizer นะคะ เป็นระบบกุญแจนิรภัยนะคะ หากใครลืมกุญแจก็จะมีตัวกุญแจดอกในตัวกุญแจรีโมทให้ค่ะ และอย่างที่2นะคะ จะเป็นในส่วนของตัว Airbag หรือถุงลมนิรภัยนะคะ มีทั้งหมด 9 จุดด้วยกันนะคะ ก็จะมีคานเสาเก๋ง2นะคะ แล้วก็จะมีตรงแผงคอนโซลด้านหน้าอีก 2 ก็คือตรงพวงมาลัยนะคะ แล้วก็ตรงคอนโซลหน้าของฝั่งคนนั่งค่ะ แล้วก็จะมีตัว Airbag นะคะที่อยู่ตรงเข่าคนขับนะคะ หรือว่าใต้พวงมาลัยอีกจุดหนึ่งนะคะ และถัดมาก็จะเป็นอีก 2 ส่วนที่เป็น side airbag ของเบาะนั่งคู่หน้านะคะท่านผู้ชม และมากไปกว่านั้นก็จะเป็น airbag คู่สุดท้ายแล้วค่ะ ก็จะเป็น airbag ตรงคานเสาเก๋งตรงตัวท้ายรถนั่นเองนะคะ ตรงข้างๆเบาะหลังนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะรถคันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครขับแล้วแบบมีอุบัติเหตุนะคะ ถุงลมนี่คือพร้อม support เลยกันทีเดียวนะคะ มาในส่วนสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นไฮไลท์เลยของการดูรถนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์นั่นเองนะคะท่านผู้ชม แต่แก้มเนี่ยจะแจ้ง option เสริมที่เจ้าของเดิมแต่งมานะคะ แต่ว่าแก้มเนี่ยเปิดไม่ได้นะคะ เพราะว่าแรงไม่ถึงเลยให้คุณแม่แอบแง้มๆให้นะคะนี่เปิดขึ้นมานี่นะคะท่านผู้ชมเห็นนะคะ มันจะเหมือนเป็นแบบเป็นสปริงที่มัน up ขึ้นไปเองนะคะ เนื่องจากว่าเจ้าของเดิมนะคะ ได้ทำการเพิ่มนะคะ option ความสะดวกสบายก็คือเป็นตัวโช้คค้ำฝากระโปรงขึ้นมานะคะท่านผู้ชมเพื่อความสะดวกสบายนะคะ เพราะฉะนั้นฝากระโปรงมันก็จะเด้งขึ้นมาให้เองนะคะท่านผู้ชมในขณะเดียวกันนะคะ ตัวไม้ค้ำของฝากระโปรงก็ยังอยู่เดิมนะคะท่านผู้ชมไม่ได้เอาออกไปไหนเลยนะคะ ยังคงความ original อยู่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นการแจ้งเพิ่มเติมเนาะ มานี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูเลยนะคะ จะเป็นในส่วนของห้องเครื่องนะคะ เครื่องยนต์นั่นเอง เครื่องยนต์นะคะ อย่างที่พูดเลยนะคะ สภาพดีนะคะ เครื่องแห้งไม่เป็นคราบค่ะ เครื่องเดิมๆไม่มีการ modify นะคะ จากโรงงานเลยค่ะท่านผู้ชม นี่เลยนะจ๊ะ สวยๆเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะและนี่นะคะอาจจะเป็นสติกเกอร์มอกจากโรงงานนะคะ แล้วก็ตัว plate รถนะคะ จะอยู่ฝั่งซ้ายของห้องเครื่องนะคะท่านผู้ชมตอกลึกๆแท้ๆอย่างนี้เลยจ้ะเดี๋ยวให้ดูสภาพคานนะคะท่านผู้ชมคานเนี่ยเดิมๆ original เลยนะคะ นี่เลยนะจ๊ะคือน็อตเนี่ยก็คือแบบ original เดิมๆดั้งเดิมเลยนะคะ ไม่มี การงัดแงะจากอุปกรณ์ใด ๆ เลยนะคะท่านผู้ชมให้ดูกันเต็มๆเลยนะจ๊ะมาค่ะเดี๋ยวทีนี้แก้มจะให้ท่านผู้ชมนะคะ มาฟังเสียงสภาพ เครื่องยนต์กันดีกว่านะคะ ว่าเสียงเนี่ยจะเป็นอย่างไรไพเราะถูกใจท่านผู้ชมหรือเปล่าค่ะเดี๋ยวแก้มไปสตาร์ทรถแป๊บนึง จบไปแล้วนะคะกับการรีวิวสภาพรวมของ Toyota Fortuner คันนี้นะคะ สภาพเป็นอย่างไรเหมาะสมกับราคาไหมนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะคะ แก้มพร้อมตอบทุกความคิดเห็นเลยค่ะมาในส่วนสุดท้ายกันบ้างดีกว่านะคะ จะเป็นในเรื่องของราคาเงื่อนไขการซื้อขายพิกัดสถานที่แล้วก็ช่องทางการติดต่อนะคะ แก้มขอทบทวนราคารถคันนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่ารถคันนี้เราตั้งไว้เพียงแค่ 778,000 บาทเท่านั้นค่ะ ในส่วนของเงื่อนไขการซื้อขายนะคะ จะสามารถที่จ่ายเงินสดก็ได้นะคะ หรือว่าจะชำระด้วยการผ่อนหรือว่าจะไฟแนนซ์ก็ได้นะคะ แต่กรณีการจ่ายไฟแนนซ์นะคะ คุณภาพเครดิตลูกค้าจะขึ้นอยู่กับทางธนาคารนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถตอบอย่างลอยๆ ได้ว่ายอดจัดนะคะ หรือว่างวดที่จะผ่อนเนี่ยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้าค่ะ มาในส่วนของพิกัดสถานที่นะคะ ถ้าใครอยากจะมาดูรถคันนี้หรืออยากจะมา test drive นะคะ มาได้เลยค่ะที่ร้านคุณรุ่งรถสวยมีนบุรี อยู่ตรงสี่แยกไฟแดงมีนบุรี ฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลศิลป์แพทย์เสรีรักษ์จังหวัดกรุงเทพมหานครนั่นเองค่ะ และในส่วนของ Google Map นะคะ ถ้าใครไม่ทราบพิกัดที่แก้มพูดไปเนาะก็สามารถพิมพ์ได้เลยนะคะ ว่าคุณรุ่งรถสวยมีนบุรีค่ะ ทาง Google Map ก็จะปักหมุดมาให้เลย ในส่วนถัดมานะคะ จะเป็นในเรื่องของช่องทางการติดต่อค่ะ นอกจากเบอร์หัวซ้ายบนที่แก้มติดไว้ตลอดทั้งคลิปแล้วนะคะ สามารถโทรได้อีกเบอร์หนึ่งนะคะ เดี๋ยวแก้มแปะไว้นะคะ ที่ข้างขวาด้านล่างนี้นะคะ ให้เต็มๆเลยเนาะหรือใครอยากจะทักทางโซเชียลแพลตฟอร์มมากกว่านะคะ สนใจแบบทัก message นะคะ มาได้เลยนะคะ 3 แพลตฟอร์มนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ID Line Facebook หรือว่า TikTok นะคะ ในเรื่องของการเปิดบริการนะคะ ร้านเราเปิดบริการทุกวันเลยค่ะ ตั้งแต่ 11 โมงจนถึง 2 ทุ่มนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ร้านเราเนี่ยค่อนข้างยืดหยุ่นกับเวลาเนื่องจากเป็นธุรกิจส่วนตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครสะดวกกว่า 11 โมงหรือว่าหลัง 2 ทุ่มสามารถโทรมานัดเวลากันก่อนได้เลยค่ะ ในส่วนสุดท้ายนี้นะคะหากใครนะคะ ดูมาถึงจุดนี้ แก้มขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามช่อง YouTube ของเราเพื่อไม่เป็นการพลาดสินค้ารถดีๆคันถัดไปที่แก้มอยากจะมานำเสนอนะคะ หรือว่าใครเคยพลาดสินค้ารถที่ตัวเองเคยสนใจนะคะ สามารถกดกระดิ่งข้างปุ่มติดตามได้เลย เพื่อไม่เป็นการพลาดสินค้าที่คุณสนใจค่ะ ในส่วนของคลิปนี้นะคะแก้มขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คันหน้าค่ะ บ๊ายบาย